สรุปนะครับว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะครับถ้าเกิดใครนะครับซื้อขายก็ผิดกฎหมายใครถือไว้ครอบครองก็ผิดกฎหมายหมดแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไม่สามารถที่จะปรับได้แต่เจ้าหน้าที่สามารถรีดไถได้แล้วเอาเป็นเงื่อนไขในการรีดไถได้นะครับแต่ไม่สามารถปรับได้ตรงนั้นนะครับเจ้าหน้าที่นะครับจะต้องไปส่งฟ้องศาลหรือไปส่งไปที่ศุลกากรในการปรับคำถามคือถ้ามันผิดกฎหมายอย่างเงี้ยแล้วก็มีการบอกว่าเออเนี่ยต้องประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยนะรู้ว่าไม่สามารถจะนำเข้ามาได้อะไรเข้ามาได้ผมขอถามหน่อยครับกรณีนี้นักท่องเที่ยวเนี่ยเป็นคนนำเข้ามาจากประเทศเขาเข้ามาเหรอครับหรือเขาซื้ออยู่ในประเทศไทย ที่มันวางขายกันเกลื่อนถนนไปเนี่ยฮะ ถามหน่อยเถอะครับคุณเจ้าหน้าที่ วันนี้คุณบอกว่ามันผิดกฎหมายทำงู้นแต่งี้แต่คุณให้นะครับมีการตั้งแผงขายอย่างเสรีตั้งแผงขายอย่างจงขึ้มนะครับห่างจากสถานีตำรวจเนี่ยสองร้อยเมตรอย่างกระซิเอายังไม่ต้องเอาพื้นที่อื่นนะครับเอาแต่พื้นที่สน.ห้วยฝางเนี่ยที่บอกว่าโอ้โหบุหรี่ไฟฟ้าผิดกฎหมายแล้วทำการรีดไถนักท่องเที่ยวตามที่เป็นข่าวเนี่ยนะครับที่ตามที่เป็นข่าวบอกว่านะครับมีการจ่ายเงิน สองหมื่นเจ็ดพัน เพราะว่าพกบุหรี่ไฟฟ้านะครับทั้งหมดสามอันก็คือผู้ชายสามคนนะมีแต่ผู้หญิงคนอ่ะมาตามที่พยานบอกนะไม่มีนะแล้วที่บอกที่สำคัญคือซื้อมาจากไหนครับซื้อมาจากตลาดห้วยฝางทอเรสซึ่งห่างจากสถานโรงพักนะตลาดเนี้ยห่างจากโรงพักนะไม่ถึงสองร้อยเมตรมีวางขายเกลื่อน แล้วผมถามหน่อยเถอะครับว่านักท่องเที่ยวจะรู้ไหม ว่าเฮ้ยมันผิดกฎหมายก็มันมีวางขายเกลื่อนอ่ะเอาอย่างนี้ไหมครับในเมื่อคุณบอกว่าบุหรี่ไฟฟ้าผิดกฎหมายผิดกฎหมายสูบเนี่ยผิดกฎหมายถือครองก็ผิดกฎหมายเพราะมันไม่สามารถนำเข้าได้ถ้าพื้นที่โรงพักไหนมีการขายบุหรี่ไฟฟ้าแล้วประชาชนนะครับสามารถมีหลักฐานข้อมูลหลักฐานชัดเจนว่าพื้นที่นั้นน่ะมีการขายบุหรี่ไฟฟ้า ห้าเสือโรงพักโดนออกจากราชการทันทีแล้วโดนคดีอาญาเอาไหมนะครับโดนยึดทรัพย์ด้วยเอาไหม กล้าหรือเปล่าครับถ้าคุณบอกว่ามันผิดและคุณปล่อยให้ขายได้ไงในเมื่อมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายแต่คุณปล่อยให้ขายแล้วห่างจากโรงพักไม่กี่ร้อยเมตรเนี่ยคุณปล่อยได้แสดงว่าคุณก็ไม่ได้บังคับใช้กฎหมายคุณละเลยการบังคับใช้กฎหมายและผมถามหน่อยเถอะครับว่าถ้าเกิดคุณไม่รู้เห็นเป็นใจเขาจะมาขายได้ยังไง และตามที่ข่าวออกนะครับบางทีนะครับที่ผมเห็นนะในข่าวออกอะไม่มีคลิปด้วยมีเทศกิจรถเทศกิจอะรถเทศกิจอะจอดอยู่ด้วย เรียกซื้อขายกันอย่างโจ่งครึ่มอย่างอิสระเสรีแล้วคุณบอกว่าเอ้ยบุหรี่ไฟฟ้าผิดกฎหมายนะใช้บุหรี่ไฟฟ้าผิดกฎหมายนำเข้าผิดกฎหมายนะ จำหน่ายก็ผิดกฎหมายนะอ่าสูบก็ผิดกฎหมายผิดกฎหมายหมดแต่ห่างจากโรงพัก สองร้อยเมตรมีขาย แล้วคุณไม่ดำเนินคดี คุณไม่ทำการจับคุณไม่ได้การจับส่งศาลแล้วครับ ผมถามหน่อยครับ สรุปแล้วที่เอาข้อของบุหรี่ไฟฟ้าทั้งหมดเนี่ยมาเพื่อเป็นช่องทางให้ตำรวจสำหรับรีดไถใช่ไหมครับ ให้ตำรวจสามารถรับสินบนได้ใช่ไหมครับ หรือว่ายังไงครับ ฝากเอาไว้นะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกัน และถ้าคุณบอกว่าบุหรี่ไฟฟ้าผิดนะครับ บุหรี่ไฟฟ้าผิดอ่ะผิดก็ผิดตามกฎหมายก็ว่ากันไปตามผิด แต่ต่อไปถ้าเกิดว่าประชาชนนะครับ ทั่วไปเนี่ยนะครับมีการมีหลักฐานว่าพื้นที่สอนอไหนนะครับมีการขายบุหรี่ไฟฟ้าบารากูไฟฟ้า หรือขายพวกเนี้ยนะครับถ้ามีการวางขายแล้วนะครับมีการเอาออกมาเนี่ย ห้าเสือโรงพักนั้น ต้องโดนไล่ออกจากราชการอย่างเดียว ห้ามย้ายนะ ห้ามย้ายนะ ต้องไล่ออกจากราชการอย่างเดียว แล้วก็ดำเนินคดีอาญาแล้วก็ยึดทรัพย์ด้วย เอาไหมนะครับ คุณตำรวจคุณกล้ากับประชาชนแบบนี้หรือเปล่าครับ ประชาชนอย่างพวกผมกล้าอยู่แล้ว แต่พวกคุณล่ะกล้าหรือเปล่า เพราะพวกคุณน่ะ ทำปล่อยปละละเลยนะครับ ไม่บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง เก่งจริงคุณบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังไปเลยครับ อย่าใช้บังคับใช้กฎหมาย เพื่อเอาไว้รีดไถประชาชน เอาไว้รีดไถนักท่องเที่ยว ฝากเอาไว้นะครับ มีอะไรอัปเดต มีอะไรคืบหน้า เดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ